จ่ายตังค์แล้วลงได้ นี่กูหน้าด้านกูยืนจากเจ้าของเลยเจ้าของขี่รถมาขายขี่มาแล้วพี่กลับไง รถเมย์ พี่ผมจ่ายตังค์พี่แล้วนะ
มอไซค์ ครับผม
เรียบร้อยนะพี่กลับได้เลย
<laughs>
<laughs> นี่อันนี้ ของแรของแร
นี่แหละให้พวกลีลาจะจับจะฟรีก่อนเลยให้พวกลีลาไงจะปิดไม่ปิดจะปิดไม่ปิด
อะไรนะ เอ้ยพี่อย่าไปว่าอย่างนั้นจะปิดไม่ปิด <laughs> จะปิดไม่ปิดบอกปิดแม่งเลย
เอาเนี่ยให้พี่ปิดไปเลยจบ
อ่ะ ของแต่งก็ประมาณล้านสอง หนึ่งผมคำนวณแล้วของแต่งเนี่ย ที่ผมหายไป 3-4 วันเนี่ยผมทำการบ้านอยู่นะเอาจริงๆผมบอกได้เลยผมทำการบ้านจริงๆของ
คือได้รถฟรีอะพี่
มันได้รถฟรีจริงๆ จอ L2M แผงคอแต่งของ M แล้วก็พวกปั๊มบน Mambo ตัวลอสซี่ ปั๊มล่าง Endurance มี เซนเซอร์ D2 ไอ้2D พูดผิด 2D จานเบรกเทค ปั๊มล่าง Endurance โช้ค FGR โช้คก็ 300,000 กว่าแล้วหน้าหลัง 400,000 500,000 แล้ว ล้ออีกคาร์บอน FP4 คอมตัวนี้เป็นคอมตัวนี้เป็นตัวคอมคาร์บอนทั้งคัน เป็นตัวคอม ราคาโคตรเร้าใจเลย ใหม่กิฟ เจอหัวปลดไปก็หลายตังค์แล้วเนี่ย หัวปลดนี้ก็ 18,000 แล้วเนี่ย หัวปลดเนี่ย ข้างหลังปั๊ม ไอ้ปั๊มหลังมันเป็นกระทุ้งเนาะพี่
กระทุ้ง
กระทุ้งนะครับปั๊มหลังเป็นกระทุ้ง กระทุ้งตรงรุ่น ท่อฟูอาคาช็อตตี้ หลังเต่า ล้อมาเชส ไปท้ายต่างๆ คาร์บอน SP แท้มาจากโรงงานเลย รู้ป่ะเฉพาะตัวเนี้ย อันเนี้ย แสนกว่า แสนกว่านะ
สะพาน
แท้ทั้งลำ shifter ทุกอย่างเข้าได้หมดเมื่อกี้ลองขี่แล้ว นี่ผมก็ไม่หน้าด้านเนาะผมก็ซื้อรถเสร็จปุ๊บผมก็ถ่ายคลิปขายได้เลย ธรรมดาพี่เราซื้อขาย
ครับ
เราตกลงซื้อขายกันแล้วเรียบร้อย
เห็นอยู่
อันนี้ของอัลฟาแท้ตรงรุ่น ประกับอัลฟาทุกอย่างตัวนี้จะมาครบกันเลยมาคู่กันถ้าใส่ประกับอัลฟาทุกอย่างมาคู่กันนะครับคนเล่นจะรู้หัวปลดไว ต่างๆ เดี๋ยวปรับไมค์ให้ดู มีของเล่นให้เล่นเยอะเลย เดี๋ยว นี่ ไม่ 15,000นะครับ โหมดปรับได้ปกตินะ โหมดสลิกต่างๆปรับได้ปกติ ไม่ 15,000เดี๋ยว เดี๋ยว หาของเล่นให้ อีกเยอะเลย ปุ๊บ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ นี่ กุญแจอยู่นี่